สวัสดีครับทุกๆคนนะครับหมอกุนพรหมญาณพยากรณ์นะครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับเนื่องในวันนี้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แล้วก็เป็นวันพระเลยนะครับผมวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นวันพระนะครับผมจะ บริกรรมสังขารนะครับก็คือเราจะไปทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมกันนะครับทำนุบำรุงรักษานะครับวัดวาอารามนะครับวันนี้ผมก็เลยแบบว่าเตรียมอุปกรณ์นะครับเห็นตรงนี้ไหมฮะก็ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะครับที่ ตัดกรรไกรตัดหญ้าแล้วก็แปรงขัดห้องน้ำนะครับตอนนี้หมอกุลก็จัดของเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเดินทางไปทำความดีกันแล้วนะครับกับโครงการบริกรรมสังขารกับหมอกุล โอเคพร้อมแล้วเราเดินทางกันเลยครับไปเดี๋ยวไปเจอหน้างานกันครับว่าวัดอะไรกันนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดหมอกุลเองครับ ทุกคนอย่างที่บอกนะครับ ว่าการทำความดีนะครับมันมีหลายแบบนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่มันสามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร เรื่องของดวงดีขึ้นหรือเขาเรียกว่าการแก้เคล็ดนั่นเองนะครับก็คือการไปบริกรรมสังขารนะครับกับวัดวาอารามนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดห้องสุขาก็เปรียบเสมือนว่าเราเข้าไปห้องสุขาคือเรามีความทุกข์ใช่ปะคำว่าสุขาก็มาจากความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไปทำความสะอาดในสถานที่ปลดทุกข์ กับวัดวาอารามก็เกี่ยวกับเรื่องของการปลดทุกข์ทางใจนั่นเองมันก็คือเป็น เรื่องของ การทำความดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นผมว่าแบบนี้ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะถ้าใครไม่สบายใจนะครับ ถ้าใครไม่สบายใจนะผมแนะนำเลยนะครับ ให้ ไปทำ กวาดใบไม้เศษใบไม้หรือ ทำความสะอาดวัดวาอารามนะครับอย่างน้อยนะครับก็คือเราจะได้เรื่องของ จิตใจนะครับจิตใจเราจะนิ่งสงบมีสมาธิมากขึ้นนะครับผมก็อยากจะ เชิญชวนทุกๆคนนะครับไปทำกิจกรรมแบบนี้นะครับสามารถทำได้เลยไม่ต้องเสีย เงินอะไรมากมายในการทำพิธีกรรมที่จะสะเดาะเคราะห์แก้เคล็ดนะครับ มัน บางอย่างนะครับ เราเสียเงินเยอะนะครับ แต่แบบเนี้ยเราไม่ต้องเสียเงินมากมายเลยแถมจะไม่เสียเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ลองทำดูนะครับ วัดใกล้บ้านก็ได้ครับของคุณนะครับ เลือกเฉพาะวันพระก็ได้ หรือวันเกิดของตัวเองก็ได้นะครับ อาทิตย์นึง ครั้งนึงนะครับทำความดีเพื่อประโยชน์สังคมก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะไป เอาข้าวให้กับหมาจรจัดนะครับ เอาอาหาร เอาข้าวให้กับหมาจรจัด หรือ เลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ ผมกับหรือผู้ยากไร้นั่นเองนะครับ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกสักพักก็ถึงแล้วครับ เอาละครับเราก็มาถึงที่แล้วนะครับ ผมวัดที่เราจะมาทำคุณประโยชน์กันนะครับ วันนี้นะครับก็คือทำความสะอาดนะครับ บริกรรมสังขารก็คือ วัดโบสถ์ชนะมาร ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่มากๆนะครับ เป็นวัดที่แบบว่าให้ข้าวให้น้ำผมมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เพราะว่าตอนสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ช่วงม.1 ถึงม.3 นะครับ ผมยังแบบว่า มาขอข้าวก้นกุฏิหลวงตากินอยู่บ่อยๆเลยนะครับ ก็ถือว่า มีพระคุณกับผมมากนะครับอ่ะวันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ เลยอยากมาตอบแทนเพื่อประโยชน์สังคมนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในนะครับว่า ห้องน้ำนะครับ สุขาของวัดเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ หญ้ารกร้างไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดกันนะครับ ผมไป ตามไปกัน ครับหลวงตาห้องน้ำนี่ มาบริกรรมสังขารทำความสะอาดให้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะเหมือนเราแก้เคล็ด <laughs> ทำความดี
ใช่ จะได้
ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน สภาพห้องน้ำของวัดโบสถ์ชนะมารตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยหลวงตากันนะครับ ผมนี่สภาพ ก็สกปรกอยู่นะครับคือขยะนะครับ เอาไปเอาอุปกรณ์แล้วก็มาจัดการให้หลวงตากันนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมนะครับ ลุย ตอนนี้เราก็เคลียร์ขยะ ออกกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขัด ห้องน้ำกันนะครับ ผมเคลียร์ขยะออกก่อนนะครับ ตอนนี้นะหลังจากที่เรา ทำห้องน้ำ2ห้องนะครับผม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่า หน้าตาผลงานจากที่เราถ่ายไปตอนแรกอะแล้วตอนหลังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปดูกันแรกนะครับพื้นก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ เริ่มสะอาดแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่างล้างหน้า เหมือนใหม่เลยนะครับ ไปดูกันนะครับนี่พื้นจากที่มีขยะนะครับ เราก็ขัดนะดูโถนะดูโถ สะอาดนะครับโห ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ สามารถเป็นพ่อบ้านได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ยอตัวเองนะครับไม่มีใครยอ ก็ถือว่าผลงานพอใช้ได้นะครับ เอาล่ะก็พอเท่านี้แหละนะครับบริเวณรอบๆนะครับ ภาพบรรยากาศของวัดโบสถ์ชนะมารนะครับ แบบนี้นะครับนี่บริเวณ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เปลี่ยนไปมากนะครับเมื่อตอนสมัยผมยังเด็กๆเนี่ย สมัยตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ยัง ตรงฝั่งนู้นนี่คือทางตันนะครับจะปิดนะครับจะไม่มีแบบทางไปเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับตอนนี้คือหญ้ารกมากๆเลยนะครับจุดนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเอา2โซนนะครับก็คือห้องน้ำแล้วก็จุดนี้นะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าครับ ภารกิจของหมอกุลก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่บริกรรมสังขาร ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับก็ทำห้องน้ำขัดห้องน้ำก็ ดายหญ้าข้างกำแพงตรงโกฏนะครับผม ลองมาดูนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงครับตามมาดูครับ นี่นะครับ ดายหญ้านะครับด้วย มีดหวดนะครับ จากที่ตอนที่มันสูงๆตอนเย็นๆน่ะเห็นใช่ไหมครับ นี่มันเริ่มเตียนแล้วนะ เริ่มเตียนละ นี่ก็จะเป็นโกฏของ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็ ในเขตพื้นนี้ก็วัดโบสถ์ชนะมารจะติดกับ ซอยอยู่ยงนะครับซึ่งเป็น ซอยของหมู่บ้านชุมชนนะครับเก่าแก่นะครับที่อยู่ร่วมกับวัดมานะครับอันนี้ก็คือเนี่ยครับโกฏคนตายนะครับ บรรพบุรุษ นะครับแต่ละ คนก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเห็นไหมครับมันสูงมากตอนนี้ผม เกรียนหมดแล้วนะ เกรียนหมดแล้ว โอเคก็ถือว่าตรงนี้ก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะมาเก็บรายละเอียดหมายถึงว่าเก็บหญ้าที่เราได้นะครับ เอาไปเผานะครับหรือ เอาไปทิ้งนะครับผม เอาละครับหมอกุลได้ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจไปหมดแล้วทั้ง ขัดห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ไดหญ้านะครับบริเวณรอบๆวัดนะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปบริกรรมสังขารที่วัดไหนอีกนะครับคอยติดตามชมกันนะครับหรือผมจะมีกิจกรรมดีๆอะไรในวันพระนะครับก็ฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจหมอกุลในทำความดีต่อไปนะครับผมเอาละครับ วันนี้หมอกุนพรหมญาณพยากรณ์ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามสนับสนุนกันนะครับสวัสดีครับ